Love ซีรีส์จีน คอนเทนต์สุดฟิน พร้อมละครไทยและรายการคุณภาพอีกมากมาย ต้องที่นี่เลย WeTV แอปพลิเคชันดูซีรีส์จีนอันดับหนึ่งในไทย ดูแบบ VIP สมัครง่ายๆ ดูเพลินไม่มีโฆษณาคั่น มีทั้งแพ็กเกจรายเดือน 129 บาท รายสัปดาห์ 19 บาท และรายวัน 9 บาท สำหรับลูกค้า AIS สมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แพ็กเกจรายวันและรายสัปดาห์ สามารถสมัครได้เฉพาะลูกค้า AIS One to Call เท่านั้นนะคะ สมัครผ่านลิงก์อุ่นใจ เพียงแค่คลิกลิงก์ กรอกเบอร์ เลือกแพ็กเกจเสริม และเลือกวันที่เริ่มใช้งาน กรณีที่เป็นหมายเลข AIS One to Call หลังจากเลือกแพ็กเกจเสริมแล้ว จะมีผลทันทีค่ะ สมัครได้ทั้งลูกค้า AIS รายเดือน ลูกค้า AIS One to Call หมายเหตุ ลูกค้า AIS One to Call ต้องเติมเงินให้เพียงพอก่อนจะเริ่มสมัครแพ็กเกจเสริมนะคะ ดูแล้วฟินจิกหมอน ต้อง WeTV VIP สมัครง่าย ปลอดภัย จ่ายผ่าน AIS ลูกค้า AIS ติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นดีๆ พร้อมสมัครผ่านน้องอุ่นใจ ผู้ช่วยส่วนตัว และวิธีการใช้งานบริการด้วยตนเองจาก AIS Contact Center กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ